สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักรถมอเตอร์ไซค์ตัวจริง ที่นี่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักรถ2ล้อทุกรุ่นทุกสไตล์ทั้งสายใช้งานสายแต่งและสายซิ่งสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตเน็กเก็ตที่ขี่สนุก ดีไซน์ดุดันเทคโนโลยีทันสมัยและราคาจับต้องได้วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Yamaha MT-15 แบบละเอียดทุกมุม ตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะ feeling การขับขี่ไปจนถึงราคาในประเทศไทยบอกเลยว่าคลิปนี้ดูจบคุณจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอน Yamaha MT-15 เป็นรถในตระกูล MT หรือ Master of Torque ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดิบเท่และแรงบิดที่มาไวตั้งแต่รอบต้น ดีไซน์ของ mt15 ได้แรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ในตระกูลอย่าง MT-07 และ MT-09 ทำให้ภาพรวมดูบึกบึนดุดันและมีความสปอร์ตผสมความ dark แบบ Street Fighter อย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่รถเล็กธรรมดา แต่เป็นรถที่เน้นอารมณ์การขี่เป็นหลัก เริ่มจากด้านหน้าของ Yamaha MT-15 จะเห็นได้ชัดกับไฟหน้าแบบ Bi-Functional LED ที่ออกแบบเป็นทรงตาเดียวสุดเฉี่ยว ให้ความรู้สึกดุดันเหมือนสัตว์นักล่าในยามค่ำคืน ไฟ DRL LED แยกส่วนด้านบนช่วยเพิ่มเอกลักษณ์และความทันสมัย เวลาเปิดไฟจะดูโดดเด่นมากบนท้องถนน ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนแฮนด์บาร์เป็นแบบแฮนด์กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายคล่องตัวเหมาะทั้งการขี่ในเมืองและขี่ทางโล่ง ถังน้ำมันของ MT-15 ถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัดกล้ามเนื้อชัดเจนให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ต ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 10 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตัวถังช่วงกลางกระชับทำให้เวลาหนีบถังด้วยขาแล้วรู้สึกมั่นคง เบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวยกระดับ แยกผู้ขี่กับผู้ซ้อนเล็กน้อยเบาะไม่แข็งเกินไปสามารถขี่ทางไกลในระดับหนึ่งโดยไม่เมื่อยมาก ด้านท้ายของ Yamaha MT-15 มาในสไตล์สปอร์ตเต็มตัวไฟท้าย LED ดีไซน์เรียวเล็กดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับเส้นสายของตัวรถชุดไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED เช่นกันทำให้ภาพรวมดูพรีเมียมเกินคลาสเมื่อเทียบกับรอเรือถอถุง 150 ซีซีรุ่นอื่นๆ ท่อไอเสียออกแบบให้ดูสั้นและกระชับ ให้เสียงทุ้มกำลังดีไม่ดังจนเกินไปเหมาะกับการใช้งานในเมือง ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha MT-15 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 155 ซีซีแบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญของ Yamaha เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ 19 แรงม้าที่รอบเครื่องค่อนข้างสูงแต่สิ่งที่ทำให้ MT-15 ขี่สนุกคือแรงบิดที่มาไวตั้งแต่รอบต่ำถึงกลางทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ลดอาการล้อหลังล็อกเวลา change เกียร์แรงๆ feeling การขี่ของ Yamaha MT-15 ถือว่าเด่นมากในกลุ่มรถเน็กเก็ต 150 ซีซี ถ้านั่งไม่ก้มมากแฮนด์กว้างทำให้ควบคุมรถได้ง่ายในความเร็วต่ำ การเลี้ยวในเมืองหรือการมุดการจราจรทำได้คล่องตัว น้ำหนักรถประมาณ 133 กิโลกรัมทำให้คนตัวเล็กหรือมือใหม่ก็สามารถควบคุมได้สบาย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวกลับ USD ขนาดใหญ่ให้ความแข็งแรงและซับแรงกระแทกได้ดี ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบโมโนช็อคที่เซตมาเน้นความสปอร์ตขี่เร็วมั่นใจเข้าโค้งนิ่ง ระบบเบรกของ MT-15 ให้มาแบบดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ABS ที่ล้อหน้าช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเบรกกระทันหัน โดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือถนนเปียก จานเบรกหน้าขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์คุณภาพดี ให้แรงเบรกที่มั่นใจและควบคุมง่าย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัล LCD เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและตำแหน่งเกียร์ตัวหน้าจออ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน ดีไซน์ดูสปอร์ตเข้ากับคาแรคเตอร์ของรถ ในด้านการใช้งานจริง Yamaha MT-15 เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถขี่ทุกวัน ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือขี่เล่นในวันหยุดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าทำได้ดี ขี่ใช้งานทั่วไปสามารถทำได้ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ ถ้าขี่แบบประหยัดก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้ดี เรื่องการบำรุงรักษา MT-15 ก็ไม่ได้ยุ่งยากศูนย์บริการ Yamaha มีครอบคลุมทั่วประเทศอะไหล่หาง่ายค่า service ไม่แพงมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้มา ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ MT-15 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่และคนที่อยากอัปเกรดจากรถเล็ก มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคา Yamaha MT-15 ในประเทศไทยราคาจำหน่ายโดยประมาณจะอยู่ที่ราวๆ 100,000 บาทต้นๆขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นและสีของตัวรถ ซึ่งเมื่อเทียบกับดีไซน์สมรรถนะและออปชันที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าอย่างมากในกลุ่มรอเรือถอถุง 150 ซีซี ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตเน็กเก็ตดีไซน์ดุดันขี่สนุกใช้งานได้จริง Yamaha MT-15 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่อยากได้รถคันแรก หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วและอยากได้รถขี่เล่นในเมือง MT-15 ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวรถรุ่นไหนอีกฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ